กลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองกันหนักมากเลยก็ว่าได้ค่ะ หลังจากมีเรียน ฮัตเซลกาดหวานใจคนใหม่ของพิธีกรชื่อดัง พีเคปิยวัฒน์ได้ออกมาโพสต์รัวๆ งานนี้ก็โยงพาดพิงไปถึงโยเกิร์ตณัฐชา อดีตภรรยาสุดสวยของพีเคค่ะ และล่าสุดทางไทยรัฐทอล์กก็ได้ปล่อยคลิปบทสัมภาษณ์ตัวเต็มของ พีเคปิยวัฒน์เอามาให้ได้ชมกันค่ะ ในวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา เจ้าตัวก็ได้บอกเล่าเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมา งานนี้ไม่วายมีการพูดพาดพิงถึงอดีตภรรยาสาวโยเกิร์ตณัฐชาอีกด้วยค่ะ คราวที่แล้วสาวมีเรียมก็ออกมาแฉโยเกิร์ตรัวๆ ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วหวังว่าจะให้โยเกิร์ตจะออกมาโต้ตอบหรือเปล่านะคะ แต่ไม่ค่ะสาวปังแห่งปีคนนี้ก็นิ่งๆสวยๆค่ะ แต่ก็มีการโพสต์ที่สื่อความหมายว่าก็จะแฉอะไรก็เชิญตามสบายค่ะคุณพี่ ส่วนตัวสาวโยเกิร์ตก็ขอทำงานก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็งานปังงานเยอะมาก ไม่ได้ว่างเลย อะไรประมาณนี้แหละค่ะล่าสุดหลังจากไทยรัฐทอล์กปล่อยบทสัมภาษณ์ของพีเคเมื่อวานนี้ วันนี้สาวปังแห่งปีโยเกิร์ตณัฐชาก็ออกมาเคลื่อนไหวใน IG ส่วนตัวค่ะ ด้วยการโพสต์ยืนฟังสายจากโทรศัพท์ด้วยลุคสวยๆ โดยได้โพสต์รับสายโทรศัพท์หลายๆแบบเลยนะคะ และก็มีการโพสต์เหมือนประมาณว่ากำลังถ่ายภาพอะไรสักอย่างด้วย ถึงแม้จะไม่มีแคปชั่นใดๆ แต่โพสต์แบบนี้ฟาดมากค่ะ ก็สาวโยเกิร์ตอาจจะสื่อความหมายประมาณว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ว่ากำลังรับสายใครสักคนหนึ่ง แต่โยเกิร์ตก็ได้แต่ฟังไม่ได้พูดโต้ตอบอะไรเลย เหมือนกับเป็นการสื่อว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เป็นประเด็นอยู่ ทั้งเรื่องที่พีเคให้มีเรียมมาแฉโยเกิร์ต และพีเคจะฟ้องโยเกิร์ต หรือเรื่องที่พีเคให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐทอล์กและพาดพิงมาถึงเธอเมื่อวานนี้ เธอรับรู้รับทราบทั้งหมดค่ะ แต่ขอยืนอยู่สวยๆ ให้คนที่โจมตีดิ้นกันเองดีกว่า โดยถ้ารับโทรศัพท์ฟังอาจจะสื่อความหมายว่ามีคนมาคาบข่าวมาเล่าให้เธอฟังค่ะ หรืออาจจะสื่อว่ารับทราบค่ะว่าอยากจะโจมตี แต่ขออยู่นิ่งๆสวยๆดีกว่า ส่วนทางด้านการโพสต์ของสาวโยเกิร์ตในท่ากำลังถ่ายภาพสังเกตตาของสาวโยเกิร์ตดีๆนะคะ ว่าไม่ได้มองเลนส์กล้องที่จะถ่าย แต่มองมากล้องที่ถ่ายภาพของเธอ เหมือนกำลังจะสื่อว่าดูออกนะคะกำลังทำอะไรกำลังพูดอะไรก็ดูออกค่ะ ไม่รู้ว่าอันนี้เกี่ยวข้องกับบทสัมภาษณ์ของพีเคเมื่อวานนี้หรือเปล่านะคะ ก็เป็นการฟาดโพสต์แบบไม่มีแคปชั่น แต่สื่อความหมายตอบกลับได้ดีมากค่ะ